ษาลูกสาวข้า ข้าเจอแล้ว ใช้ได้ ตัดทีเดียวขาด สวัสดีพวกเจ้าทุกคนกันด้วย ตอนนี้ข้าอยู่ในป่า ข้าต้องมาตามหาว่านสามสี่ชนิด ซึ่งข้าต้องใส่ในนี้ ข้าเดินมาเป็นระยะทางไกลโขแล้ว ข้าก็ยังไม่เจอกับอะไรเลย ข้าได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องเสียงดังแถวนี้ ข้าก็เลยตามเสียงสัตว์ป่ามา ข้าคิดว่าข้าจะขอนั่งพักประเดี๋ยว อ๋อ ข้ารู้แล้ว ทำไมสัตว์มันถึงร้อง มันเจอขุยไผ่นี่เอง มันน่าจะมากินขุยไผ่ที่ข้าเจอไว้ มันน่าจะเป็นไปได้นะ ข้าคิดการไว้ว่ามันน่าจะมากินไอ้ต้นนี้หรือเปล่า เพราะต้นนี้มันมีสัตว์ทั่วๆ ไปมาคุ้ยกินประจำ มันชอบ ตัวอะไรนะที่มันบินได้ เห็นเจ้าเบิร์ดเรียกว่าไก่ใช่ไหม น่าจะเป็นไก่นั่นแหละ ไก่มันชอบมาก โอ้โห ข้าพูดไม่ทัน นี่ไง รอยคุ้ยของมัน ร่องรอยมันจะเป็นแบบนี้ น่าเหลือเชื่อมาก ข้าตามหาว่านข้าต่อก่อน เจ้าได้ยินเสียงสัตว์ร้องไหม ข้าต้องใส่มันให้เต็มในนี้ ข้าต้องตามหาว่านที่ลูกสาวข้าได้รับยาพิษของคนของข้า ข้าต้องตามหาว่านหลายอย่างในวันนี้ ก็ไปกัน ข้าไม่สามารถลีลาได้ ข้ายังไม่รู้ตอนนี้สุขภาพร่างกายลูกข้าจะเป็นยังไง มันต้องกลับไปต้มยาอีก แล้วว่านมันไม่สามารถหาสุ่มสี่สุ่มห้าได้ มันต้องใช้เวลา ป่าแถวนี้ข้าไม่ได้มานาน ไม่ได้มาตามหาว่านนี้นาน ว่านนี้จะเป็นเถา เอ้ย ข้าเจอแล้ว ข้าเจอแล้ว ข้าวางเจ้าไอ้นี่ให้เจ้าเบิร์ดมันตรงนี้ก่อน ข้าเจอแล้ว ข้าดีใจมาก ตอนนี้ข้าเจอแล้ว บัดเดียว เจ้าได้ยินไหม สัตว์ที่มันมากินเมื่อกี้มันร้อง ลูกช้างไม่มีเจตนาจะเอาไปทำพิษแต่อย่างใด ลูกช้างจะนำไปรักษาลูกสาวข้า ข้าขอท่านจงเปิดให้ข้าเอาไปทำเป็นยาด้วยเถิด ข้าเจอหัวมันแล้ว ข้าเจอแล้ว เจ้าที่จะเปิดตาให้ข้านะ ข้าได้มาแล้ว เหลืออีกสองชนิดที่เราจะต้องไปตาม อีกชนิดหนึ่งมันจะขึ้นตามต้นไม้ ตอนนี้ข้าได้แล้วหนึ่งชนิด ข้าต้องไปบดอีก ดีที่ข้าต้องขุดไม่ลึกปกติแล้วถ้าเขาไม่อนุญาต ต้องขุดเป็นวัน ดีในรอบนี้ข้าขุดไม่ลึกมาก ก็ได้แล้ว เหลือสิ่งต่อไปอยู่ไม่ไกลแล้ว ข้าต้องตามให้เจอ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่า ข้าเจอแล้ว นี่ไง ลักษณะมัน จะเป็นดอก ไอ้นี่ ชนิดที่สอง ข้าจะถอนเอาตรงนี้แล้วกัน ข้าขอตั้งไอ้นี่ให้เจ้าเบิร์ดมันก่อน พวกเจ้าเจอกันไหม ข้าอนุญาตเอานะ พวกเจ้าไม่รู้จัก อย่าเอาไปทำตามเด็ดขาด ถ้าปรุงไม่เป็น ถึงขั้นตาย มันต้องมีวิธีแล้วว่าการที่เราจะเข้าไปเอา มันอยู่ที่เขาจะอนุญาตเราหรือเปล่า ข้าต้องดูด้วย ว่ามันดีแก่การทำยาหรือเปล่า ถ้ามันไม่ดีข้าก็จะไม่เอาต้องไปหาใหม่ แต่เถานี้ใช้ได้ แล้วเถาก็ยาวแล้ว ข้าเจอหัวมันแล้ว ตอนนี้เหลืออีกชนิดเดียว พวกเจ้าเจอกันไหม ตอนนี้เหลือแค่ชนิดเดียว ข้าจะขอนั่งประเดี๋ยว ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ปรุงกันง่ายๆ มันจะมีลักษณะเป็นขนตรงดอก แล้วอย่าได้นำไปปรุงสุ่มสี่สุ่มห้า ไอ้พวกนี้มันเอาถึงชีวิตพวกเจ้า แค่นี้ก็รักษาได้แล้วยาสองตัวนี้ แต่ถ้าจะดีมันต้องมีอีกสามตัว มันต้องมีถึงอีกอันหนึ่ง ข้าขอนั่งพักประเดี๋ยว ไม่รู้นะว่าข้าจะเจอหรือเปล่า แถวนี้ข้าไม่ค่อยเจอว่านแบบนี้ ข้าต้องคอยฟังเสียง ที่ข้าไม่ได้ยากี่หินนี่ บางทีข้าโชคดีแล้ว ข้าโชคดีแล้ว ข้าโชคดีแล้ว ข้าเจอแล้ว ทำไมเมื่อกี้ข้าไม่เจอ ว่านนี้ทำให้เย็นท้อง แต่มันจะปรุงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เหมือนกัน มันอยู่ไม่ห่างกันเลยว่ะ เหมือนเจ้าที่ที่นี่จะเปิดให้ข้าหาสมุนไพรที่ข้าต้องการ ข้าก็จะขอนำไปปรุงเป็นยาเพื่อรักษาลูกสาวข้าละกัน ข้าเจอแล้ว ว่านชนิดนี้หายากมากในป่าแถบนี้ ทำไมข้าถึงเจอง่ายแท้วันนี้ เออว่ะเฮ้ย มันชักจะแปลกๆ ข้าขออนุญาตตัดนะ ใช้ได้ ตัดทีเดียวขาด ตอนนี้ข้าก็ได้ยาครบตามที่ข้าต้องการแล้ว เหลือแต่ไปปรุงยา ข้านั่งพักก่อน เหนื่อยเหลือเกิน มันจะมียางอยู่ตอนนี้ ใบมันสามารถทานเป็นยาได้ เป็นว่านชนิดหนึ่งทานแล้วเปรี้ยวมาก ข้าดีใจมาก อุ้ย เสียนตะกร้าขาด อันนี้ข้าไม่รู้ว่าข้าทำสวยหรือเปล่า ข้าก็เพิ่งทำเสร็จไม่นานนี้ ข้าไม่ได้ทำนาน ข้าทำจากไม้แบบนี้แหละ นี่ ไอเชือกนี้เป็นเชือกจากต้นไม้ มันเป็นเชือกจากเปลือกไม้ชนิดหนึ่ง ไว้มีโอกาสข้าจะให้พวกเจ้าดูกันนะ พวกเจ้าเจอไหมนี่ เชือกแบบนี้มันทำยาก แล้วมันสามารถผูกของได้ดีมาก เชือกแบบนี้มันคัน ข้าทำมาใช้งานแบบนี้ในเมืองเขาก็ทำกันแบบนี้ ใบนี้ข้าเป็นคนทำเองไม่รู้ว่าพวกเจ้าชอบกันหรือเปล่า นี่ ข้าทำมาใส่ยาโดยเฉพาะอยู่แล้ว วันนี้เราก็ได้ว่านตามที่ต้องการ ชนิดหนึ่ง มีชนิดสอง ชนิดสาม ได้เยอะแล้ว วันนี้ข้าดีใจมาก ปกติข้าตามถึงเป็นเดือน ว่านพวกนี้ แต่วันนี้ข้าตามไว ข้าจะไปแล้ว ข้าจะจำจุดไว้ เพราะข้าไม่ได้ขุดหัวมันมา ถ้าขุดหัวมา มันจะได้ครั้งเดียว ข้าเลยตัดสินใจตัดต้นมัน จะได้หลายครั้ง เราต้องทำเพื่อแผ่ วันหลัง เก็บไว้กินนานๆ <laughs> ไปกันดีกว่า ไป ว่านพวกนี้หาได้ยากในโลกมนุษย์ แล้วก็หาได้ยากในเมืองลับแล ข้าต้องรีบเดินทางก่อนจะมืด ถ้าค่ำแล้วข้าจะเดือดร้อน ออกจากที่นี่ลำบาก เพราะข้าได้ขอมาแค่วันเดียว เรารีบไปกันดีกว่า โอ้ย แถวนี้มีหวายซะด้วย ข้าอยากจะทำไปเฆี่ยนลูกบ้านข้าจริงๆ แต่วันนี้คงยังไม่เอาดีกว่า เออว่ะเฮ้ย ที่นี่มันยังมีหวายอยู่นี่นะ และหวายดีด้วย วันหน้าเราค่อยมาเอาดีกว่า ไป เราได้เยอะแล้ว พอสำหรับข้า นี่ รอยสัตว์ป่า แถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์ ห่างไกลจากมือมนุษย์ ตรงไหนไม่มีมนุษย์เข้า ตรงนั้นป่าจะสมบูรณ์มาก ยังมีรอยไก่ ข้าไปดีกว่า ข้าไปแล้ว